สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามาชมสดแล้วก็ชมหลังด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีถ่ายทอดสดนะครับ หว่านแปลงข้าวกข95เขาว่าพวงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกข95รุ่นปรับปรุงพันธุ์ใหม่นะครับเป็นกข95พวงนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนิดนึงนะฮะได้ให้ดูเนื้อปุ๋ยนิดนึงฮะนี่ฮะเป็นของแนนซี่นะแนนซี่นะฮะ นี่ นะฮะเห็นไหมนี่เม็ดแดงขาวเต็มเลยนะฮะ แนนซี่นะฮะ นี่กข95พวงนะฮะเรารู้ว่ากข95พวง นี่นะฮะเดี๋ยว ตามทีมงานมาเลยนะครับตอนนี้เสียงได้ยินชัดเจนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ เสียงมีกระตุกกระตุกไหมฮะ กระตุกไหมฮะ ฮัลโหล test 1 2 3 4เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ อ๋อมีกระตุกนิดนิดนะไปพอฟังได้เนาะ ฟองเบียร์ลอง test ของหนูดิ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะ test test test
พอฟังได้เนาะ ฟองเบียร์ลอง test ของหนูดิ
เสียง สวัสดีคนดูนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ
ใช่แล้วนะครับ
โอ้
วันนี้ฟองเบียร์
สวัสดีค่ะ
โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ตอนนี้โดรนขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวให้ฟองเบียร์ บอกข่าวเพื่อนๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
แจ้งข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ข่าวแรกวันนี้เดี๋ยวระหว่างที่โดรนหว่านปุ๋ยเนี่ยเราก็ บอกข่าวสักข่าวหนึ่งเนาะเรื่องพายุ
พายุเรื่องฝนค่ะช่วงนี้ฝนมาเร็วมากเลยค่ะช่วงนี้
ใช่ไหมฮะ
โอเค ค่ะสำหรับปีนี้นะคะฝนมาไวมากค่ะ ก็จะเกิดปัญหานะคะก็คือฝนชะช่อมะม่วงนะคะ
ฝนช้าชอบมะม่วงนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ฝนชะ
มันช้าชอบมะม่วงหรือมันยังไง
<laughs> ฝนมันตกค่ะ
มันชื่
มันชื่
อของมันเหรอ
อค่ะเป็นชื่อค่ะ
ชื่อฝนชะช่อมะม่วงนะ
ใช่ค่ะเพราะ
ไม่ใช่ฝนมันไปชะช่อมะม่วงนะ
เป็นชื่อค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันก็จะมาไวหน่อยค่ะ
มาวันที่เท่าไหร่ของฟองเบียร์หมาเขารอกันอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะตก
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่าบางพื้นที่ฝนก็ไม่ตกอย่างเขตอีสานอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาประมาณช่วง12ถึง14มกรานะคะ
เนี่ยที่จะถึงเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ตกแน่เปล่ามาถึงภาคกลางเลยป่ะ
ใช่ โอ้โห ลมฝ่ายตะวันตกนะคะมาปกคลุมภาคเหนือเลยค่ะหนักๆเลยค่ะช่วงนี้ ใช่แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกด้วยค่ะช่วงนี้ก็ทุเรียนนะคะแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า
เอาหันหน้าไปมองกล้องหน่อย
กล้องอยู่ไหนคะ
กล้องงงกล้องงงทิศ
<laughs> โอเคค่ะอยู่นี่โอเคค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ปกตินะคะ จะเกิดขึ้นช่วงปลายมกราเรียกฝนที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นฝนชะช่อมะม่วง
ฝนชะช่อมะม่วง
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรเวลาเรียกก็ต้องเรียกฝนชะช่อมะม่วงเลย
ก็คือแบบว่าเป็นช่วงที่กำลังออกดอกหรือว่าติดผลนะคะ ปริมาณฝนนะคะ ไม่มากแต่จะมีฝนฟ้าคะนองช่วงที่ 12-14 มกราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะคะ
ครับ
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะเรามีสัมภาษณ์ขอกล้องตัวไหนฮะตอนนี้นะฮะ
นี่
เรามีสัมภาษณ์
ลุงแห้งนะคะ
ลุงแห้งด้วยนะครับ
ลุงแห้งคะ
ลุงแห้งเชิญทางนี้เลยครับไมค์อีกตัวอยู่ไหนเอ่ยไมค์ตัวที่ 3
มาเลยค่ะ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ test เลยค่ะลุงแห้ง
อ๋อ
ฮัลโหล test
นี่
นี่
นะครับขอไมค์ตัวที่3มาด้วยนะฮะ
ฮัลโหล 1 2 3ครับดังไหม
น้าแห้ง รอบนี้หว่านข้าวอะไรครับ
95 พวงครับ
95 พวง
ครับผม
เราจะรู้ได้ไงว่าพวงหรือไม่พวงอ่ะ
ก็กระสอบเขา มันมีกลาอยู่
เนี่ยนะกายอย่างเงี้ยเลยนะ
ถ้ากลาสีน้ำเงินนี่คือพันธุ์จำหน่ายครับ
อ๋อเนี่ยนะกล้องเข้ามาใกล้ๆครับกล้องเข้ามาใกล้ๆนี่
อ่าใช่ใช่ ถ้ากลาแบบนี้จะพันธุ์จำหน่าย
เดี๋ยวเขาจะเขียนไว้ด้วยนะครับพันจำหน่ายเดี๋ยว
ใช่ใช่
นั้นวานนะแห้งถือแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นี่เดี๋ยวผมตีลังกาให้ดูนะครับนี่
อ่า
ไม่ใช่ตัวผมตีลังกานะแป๊บหนึ่ง
อ๋อมันกลับหัว
เอา ฟองเบียร์ถือไว้ก็ได้เดี๋ยวหนูต้องพูดกับพี่
ได้จ้ะ
เอาไมค์อีกตัวหนึ่งมาด้วยครับ นี่นี่
นี่จ้ะ
เขาจะเขียนไว้ว่ากข95นะนี่ฮะแล้วก็ชั้นพันจำหน่ายเห็นไหมฮะ
ถ้าป้ายสีชมพูจะพันขยาย
ถ้าป้ายสีชมพูจะพันขยายตรงนี้ก็จะเขียนว่าพันขยาย
ใช่ใช่ใช่แต่เป็นป้ายสีชมพู
ป้ายสีชมพูนะให้ดูนะครับนี่เพื่อนๆดูไว้นะครับเพราะว่าบางทีเกษตรกรบางคนไม่รู้นะครับไปโดนหลอกนะครับอันนี้เราเอามาเปิดเผยให้เห็นเลยนะครับจะได้รู้กันไปนะฮะ
ใช่ ใช่ ชาวนาด้วยกัน
ตัวนี้นะครับ กระสอบต้องเป็นของศูนย์นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับตัวนี้นะฮะนี่ นะครับ ตัวนี้มาจากศูนย์ชัยนาท
ครับผม
ข้าวกข95ตัวนี้ปรับปรุงพันธุ์แล้วนะครับก่อนหน้านี้มันเป็นกข95 แบบธรรมดา
ใช่ 95ธรรมดา
ใช่นะครับเดี๋ยวแปลงนี้นะครับ ผมจะ มาไลฟ์สดตอนเกี่ยวด้วยนะครับ
โอเค
แต่วันนี้ใส่ปุ๋ยแต่งหน้าสูตรเด็ดของเราแล้ว
ครับ
สูตรอะไรนะแห้ง
จะ
15
15
15 5 31
3 15 3 21
3 21
ตา
3
15 3
เลยคะ
31
2
ตาเลยคะเน้นเน้น
ตาแนนซี่ครับ
แนนซี่
แน
นะครับ
แนนซี่ค่ะ
นซี่
นี่นะฮะ กระสอบศูนย์ข้าวศูนย์อ้าวแล้วมันขายดีมันดียังไงมันดียังไง
ก็คลุกยามา
คุกยาด้วย
เม็ดจะสีแดง
ยา สีแดงแดง
ครับ
ๆแล้วเมล็ดนี่งอกทุกเม็ด
เมล็ดงอกทุกเม็ด
ใช่ใช่งอกดีมาก
ของศูนย์เขารับประกันอยู่แล้วนะครับคุกยาของแท้และเรียกว่าไม่มีพันธุ์ปนเลย
ใช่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  ไม่มีไม่มี
ยิ่งพันธุ์ขยายนี่เขารับประกันเลย
แน่นอนเลย
พันธุ์ขยายผมย้อนอีกทีนะมันจะเป็นสีชมพูนะ
ราสีชมพู
นะครับเนี่ยนะครับนี่คือกระสอบศูนย์ของแท้นะครับต้องมีตรา
แม่โพธิ์ศพ
พระแม่
แม่โพธิ์ศพ
แม่โพศพ
นึกว่าพระแม่คงคาไม่ใช่
แม่โพธิ์ศพแม่
แม่โพศพ
พระแม่โพธิ์ศพนะแกแบกข้าวอยู่
ใช่ใช่ของกรมการข้าวเนี่ยของกรมการข้าว
นี่เนี่ยนะครับกรมการข้าว
ใช่
กข ย่อมาจากกรมการข้าวกข95คือกรมการข้าว95พันมันชื่อพันมันนะครับ นี่นะครับตัวนี้1ตัวและตัวนี้เนี่ย วันเกี่ยวเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ดูว่าจะได้กี่ตัน
กี่ตัน เป็นลูก
เอาแปลงไหนเอาแปลงไหนนะฮะครับนี่ฝั่งนี้นะฮะ
22 ไร่ฝั่งนี้ติด22 ไร่
ฝั่งนี้22ไร่เดี๋ยวเพราะว่าจะมีกิจกรรมด้วยให้ทายว่าไอ้ฝั่ง22ไร่กับไม่เป็นไรเอา
ใช่
ไม่ตวงเอาไอ้ที่ไม้ตวงดิไม้อะ เดี๋ยวพี่เจสเตอร์ต้องมาคุยด้วย
3 ตัวพี่ เรามี3 ตัว
ไม้อีกตัวอยู่ไหน
ก็น่ะ สองเดียว
อยู่กับหนูค่ะ
ครบแล้ว
สามตัว
อ๋อโอเค
โอเค
ตัวนี้นะ ตัวนี้22ไร่
ครับ
แล้วก็
8 ไร่
เอาจะทาย8ไร่หรือ22ไร่ดีเพื่อนๆนะครับ เอาเป็น22ไร่ไหม
ก็กระถายทั้งหมดนะมันต้องเกี่ยวพร้อมกัน
อ๋อเกี่ยวทั้งพร้อมกันก็8ไร่กับ22ไร่ก็เป็น
30
30ไร่
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทายว่า30ไร่อะนะครับกข 95พวงเนี่ยปรับปรุงพันธุ์เนี่ย
จะได้ไปกี่ตัน
ได้สัก40เกียนได้ไหม
ไร่ละเกียนก็โก้แล้วนะหนาว
ไร่อะไรเกียนโก้แล้ว
หน้านี้
ก็มีเพื่อนๆเขาบอกว่านะครับมีเพื่อนมีใครถามอะไรมาไหม
มีเพื่อนๆถามว่าอายุข้าวกี่วันครับ
ก็เกี่ยวไม่เกิน102 วัน
ไม่เกิน102วันแต่
แดงแป๊ดความชื้น18ประมาณ
ค่ะ
ตอนนี้60วัน
ตอนนี้60วันแล้วค่ะข้าวที่ปลูกอยู่
60 วันแล้ว60 วัน นะครับ ก็เดี๋ยว ตัวเนี้ยนะราคาวันนี้เท่าไหร่นะแห้ง
ถ้าความชื้นต่ำกว่า20ประมาณ 12,000
12,000
12,000
เรื่องจริงก็ลุกก็น้าไปลงมา
แล้วถ้าเกี่ยวข้าวพันธุ์ได้เท่าไหร่
ก็เพิ่มไปอีกประมาณ1,000 กว่าบาท
เป็น 13,000
ใช่
ถ้าทำข้าวพันธุ์นะแต่ต้องดำนะ
ใช่ ต้องดำ
เนี่ยครับเพื่อนๆดูเดี๋ยวให้กล้องแพนจับไปดูตรงที่ว่า ตรงที่ดำไว้นะครับ
อันนี้22ไร่นะคะ
มองไกลๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นร่องเป็นริ้วริ้วริ้วไปเพราะว่าเราดำไว้นะครับข้าวพันธุ์ต้องดำนะครับแต่ใครอยากได้ข้าวพันธุ์ตัวนี้ติดต่อตรางู ใช่ไหมของตรางูใช่ไหม
ได้หรือที่ร้านจันทวัฒน์ครับ
อ่า
ใช่เข้ามาที่ร้านจันทวัฒน์ก็ได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ของแท้เราเอาพันธุ์ขยายมาขยายต่อให้ เกษตรกรไม่ใช่พันธุ์จำหน่ายนะ
เพราะนี่พาต่อที่หนึ่ง เนี่ยธรรมดาแล้วจะเป็นต่อที่หนึ่งยัง
ค่ะ
ครับ
ทำพันธุ์ได้สบายๆ
ครับเรียกว่าเป็นพันธุ์แม่แหละ
ใช่ใช่ต่อหนึ่ง
นะครับ อ้าวมีเพื่อนๆถามอะไรมาไหม
อ่าถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
คำถาม
อันนี้100คนดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้าแห้งทำตัวตามสบายครับน้าแห้งปกติก็ถอดเกงเดิน
นี่
ทำตัวตามสบายเอาขอน้องเจสเตอร์หน่อยมา
ปกติ โอเค
น้องเจสเตอร์พาไปดูปุ๋ยหน่อยนะครับ
ปุ๋ยเน้น
เอาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับผมครับสวัสดีครับผมน้องเจเตอร์นะครับผมจากบริษัทนี่นะครับผมปุ๋ยแนนซี่ครับวันนี้ก็เข้ามาดูข้าวพันธุ์ใหม่นะครับพันธุ์กข95นะครับอย่างที่พี่ก๊อฟบอกไปเมื่อกี้ ก็เป็นพันธุ์ที่ตอนนี้ กำลังลองใช้ปุ๋ยแนนซี่นะครับ แต่ปกติแกก็ใช้อยู่แล้วนะครับ
เสียงชัดเจนดีไหมครับเพื่อนๆ
เสียงชัดเจนดีไหมครับ
เพราะว่าไมค์3ตัวเป็นไมค์มา test ใหม่ด้วยนะฮะ มีป๊อตป๊อตแป๊ดแป๊ดนิดนึงนะ
เป็นนิดหน่อยนะครับ
โอเคพี่ โอเค
โอเคเสียงชัดเจนดีนะครับผม
ไม่มี โอเคค่ะ โอเค
โอเคครับ
ตอนนี้น้องพีทไปถ่ายตรงปุ๋ยอยู่ให้เจสเตอร์อธิบายหน่อยปุ๋ย15 3 21มันมีอะไรยังไง
ครับ ก็สำหรับ 15 3 21 นะครับผมตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็นสูตรที่นิยมมากนะครับในหมู่โซนสิงห์บุรีนี้
ครับนาข้าวใช้เลยล่ะ
ช่วง นาข้าวใช้แทบจะแบบ 80% แล้วกัน
อ่า
<laughs> เดี๋ยวหาว่าโม้ไป
นะ
ก็ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นตัว 15
เอานายให้เอามาให้นายให้เอามาให้
นะมาแล้วนะครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับของแท้ครับ
ซี่นะครับผม
ของแท้
ก็อย่างที่พูดไปนะครับผมเป็นสูตรที่กำลังนิยมนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ดูง่ายๆนะครับผมก็จะมีตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องของตัวท้ายนะครับผมแต่ตัวหน้าเราก็ให้มาที่ 15% นะครับแล้วก็ตัวกลางอยู่ที่ 3% แล้วก็ตัวท้ายอยู่ที่ 21% นะครับผมข้อดีเลยสำหรับของแนนซี่เองนะครับผมของแนนซี่เองเลยก็คือเป็นผู้ที่นำเข้าปุ๋ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายนะครับโดยเฉพาะตัวท้ายของเรานะครับตัวท้าย 21% ก็จะนำเข้าจากประเทศอิสราเอลเลยนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆที่จะพอรู้อยู่บ้างนะครับผมก็จะมาจาก ประเทศอิสราเอลบริษัทเดดซีนะครับผมผลิตจากน้ำทะเลใช่ครับผม
ทะเลเดซี คือปุ๋ยที่บริสุทธิ์และคุณภาพเยี่ยมที่สุดในโลกนะ
ใช่ครับผม
00ผสมไอตัว21มาจาก0060
ใช่มาจาก 0060
แล้ว 0060เนี่ยนะครับบริษัท YVP หรือบริษัทแนนซี่เนี่ยนะครับเป็นผู้นำเข้ามานะครับแต่เพียงผู้เดียวด้วยในประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จากทะเลเดซีนะ
ใช่จากประเทศ
คือตัวนี้ก็คือคุณภาพอันดับโลกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผมผลิตจากน้ำทะเลเลย
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวกลางตัวหน้านะครับผมตัวนี้เองของเราก็นำเข้าเหมือนกันนะครับไอตัวแรกจะนำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะครับบริษัทปิโตรนัสเอง
ปีตัวนั้นก็คือ
ตัวยูเรีย
บริษัทน้ำมัน อันดับต้นๆของโลกนะครับเราเอาของระดับโลกมาแหละ
ใช่ตาเดียวกับไอ้นี่เลย <laughs> ใช่
ตัวที่ตัว 3ตัวกลาง
ตัวกลาง ครับผมอันนี้ก็นำเข้าจากประเทศจีนครับผม
ครับจีนแล้วเป็นเม็ดสี
สีเหลืองครับ
ตาตัวนี้จะผสมสีเหลือง
ใช่ครับผม
เราเกรดพรีเมียมเอาสีเหลืองให้เลยนะครับเพราะว่าในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ
ถูกใช่แล้วครับผม ใช่
นะครับ
ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเด่นที่สุดเลยก็สำหรับตอนนี้เลยก็โดนกันบินอยู่เลยพี่
ครับ บวกอันนี้ด้วยบวกอะไรบวกกำมะถันให้ด้วย
อ๋อธาตุอาหารรองเสริมครับผมของเราก็จะพิเศษตรงนู้นไปอีกก็คือมีธาตุอาหารรองเสริมไปด้วยก็คือบวก
นะครับ ครับ
ตัวกำมะถันตัวซัลเฟอร์
ให้กล้องจับนิดนึงนิ่งๆนะครับ
นี่ครับ ตัวกำมะถันตัวซัลเฟอร์นะครับผมในตัวมันก็จะมีตัวเป็นพวกเขาเรียกว่าสารเติมเต็มนะครับผมก็จะมีตัวแคลเซียมแมกนีเซียมให้อีกต่างหากใช่อยู่ในนั้นเลย
ในนี้จริงๆมีแคลเซียมแมกนีเซียม
ใช่จริงๆแล้วคือมี
บางครั้งใส่โบรอนมาด้วย
แล้วลง
นะครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละกัน
ผมเห็นแล้วมันแพงผมก็เลยบอกโอ้โหแพงจังเลย
ลดบ้างเถอะ
<laughs> แล้วข้อดีของแนนซี่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้นะครับแนนซี่เรา
ยังไงพี่
เหมือนเราผลิตให้หลายๆเจ้านะครับ
อ่า
นะครับเป็นผู้ผลิตให้กับเจ้านู้นเจ้านี้
ใช่ ให้กับโรงเบ้าต่างๆแล้วกัน
โรงเบ้าต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เราก็ลดลงมาบ้างแล้วนะครับ
พูดอย่างนั้นแล้วกัน ใช่ลดลงมาบ้างแล้วครับผม
ลดลงมาผลิตเองได้เยอะนะครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีการปลอมแปลง
อ๋อใช่ฮะ
นะครับ
ทุกวันนี้ปุ๋ยปลอมมันเยอะ <laughs> ใช่พี่
ปุ๋ยปลอมมันเยอะนะ แนนซี่เนี่ยใครๆก็อยากได้นะครับนี่เลย
เออนี่เลยนี่เลยกระสอบในกระสอบใน
กระสอบในของแนนซี่นะครับ
ปึ๊บ นี่ครับผม
ถอดออก
<laughs> ตอนออก
ก็ยังเป็นแนนซี่
ได้นี่เลยสกรีนมาเลยครับผม
กางเกงก็ถอดถุงปุ๋ย
เราคือผู้ปรุงอาหารตามสั่งของพืชนี่มาเลย
ลุงบอกว่าถอดกางเกงหรือถอดถุงปุ๋ย
ใคร ตอนนี้ตอนนี้
ถ้าถอดกางเกงนี่ถ้าจะติดเหลือง
ได้ แห้งได้แห้งอะไรเจ๊งโดน
ครับผม
เนี่ยแนนซี่นะถ้าไปถอดกระสอบยี่ห้ออื่นออก
ไม่มี
และข้างในเป็นแนนซี่
กระป๋อม
ของเรา
ปลอมเหมือนกัน
เอาของเราไปใส่นะ
หรือว่าถ้าจะมีกระสอบนอกแต่ไม่มีกระสอบในก็ปลอมเหมือนกันครับ
นะครับนี่นะ
ใช่เพราะว่าเราจะให้มาทั้งกระสอบนอกและกระสอบในเพื่อว่ากันที่จะ ปุ๋ยชื้นครับผม
ครับ
ประมาณนี้
ตัวนี้นะของแนนซี่นะเดี๋ยวเก็บก่อน
นี่เลยใช่ครับโอเคเก็บก่อนเก็บให้แล้วกัน
นะ
ปึ๊บ
นี่เดี๋ยวพาไปดูข้าว
ไปดูแปลงข้าวดีกว่าครับพี่
ตามฟองเบียร์ตามมา
กขมีเกษตรกรบอกว่ากข41แปลง11ไร่ได้11กว่าตัน
นี่พาไปดูข้าว อ๋อ น่าจะต้องลบอันนี้ออกฟองเบียร์ลบอันนี้ออกครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ออกให้นะพอดีมันมี ให้ทายนะครับไม่แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ
อ๋อน่าจะมีไลฟ์อื่น
ไรอื่นแฝง
ใช่มีคนปักหมุดอัน
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี้ไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
สวัสดีคนดูนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะวันนี้เราอยู่ที่แปลงลุงแห้งนะคะ อายุข้าวก็ประมาณ
60 วันพอดี
วันนี้
60วันพอดีค่ะ
60 วันเป๊ะ
ใช่ลายไม่ลวงแล้ว
วันนี้
ๆครับผม
ใช่ 60
ดำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับนะ
10 สิง10 พฤศจิกา
ดำตั้งแต่10 พฤศจิกายนนะครับผมก็
วันนี้วันที่ 9ก็ชนพอดี
ถึงวันนี้ก็ครบ60 วันพอดี
ใช่10วันเป๊ะๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
จ้ะ
โอเคผมปักหมุดไปใหม่แล้วแก้ไปแล้วครับ
โอเคค่ะ ปักใหม่เรียบร้อยนะจ๊ะ
โอเค
เดี๋ยวเขาดูใหม่
เป็นถ่ายทอดสดนะอันนี้
เรียวๆเลยค่ะวันนี้
ถ่ายทอดสดแปลงกข95
ใช่ พวง
ครับผม
นะฮะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพาไปดูในนานะครับว่ามันแตกกอดีไหมนะครับ
ได้ครับ
ใช่
แล้ว
โอเค
ลอง ฟองเบียร์เอานี้ไปด้วย
โอ้โห ได้ค่ะ
นะครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆ
โอเคจ้า
โอ้โหนะ
ปกติแล้วมันจะ ไอ้ร่องมันนี่มองร่องทำไมเห็นแล้ว
เตอร์เอาไมค์ให้น้าแห้งหน่อยครับ
ได้ครับ
อันนี้เราไลฟ์สดกันอยู่นะครับน้าแห้งเชิญทางนี้หน่อยครับ
น้าแห้ง ขอเชิญหน่อยจ้าพระเอกจ้าวันนี้นะคะ
โอ้โห เดี๋ยวถ่ายกอข้าวให้ดูหน่อยนะฮะนี่กอเบิ่มเทิมนะ
โอ้
อันนี้ไหมนะแห้ง
จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันจะเป็นร่องลึกกว่านี้
ถือไว้ก็ได้ครับ
ร่องมันจะเห็นชัดกว่านี้
ปกติร่องหมายถึงร่องข้าวเนี่ยนะ
ใช่ใช่มันจะเป็นร่องกว่านี้มากกว่านี้
อ๋อ
นี่มันจะพอก็จะหอม
เห็น
คือ
ได้เนี่ย
มันเบียดชนกันเลย
ใช่ใช่ใช่
มันเบียดชนกันเลยมันทำให้กอข้าวเนี่ยเหมือนมันไม่ได้ดำเลย
ใช่ใช่
จริงๆนะยังพอเห็นริ้วนะครับตรงนี้
นิดหน่อยๆแค่นี้
นะครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้ว
รอบแรก
นี่
มาแล้วคำถาม
รอบแรก
รอบแรก
ดำได้ ประมาณ4 วัน 5 วัน
4 วัน 5วัน
ผมก็ พอหล่อน้ำได้พอกูเรียก็ยูเรียแนนซี่ฉาบไป10
ครับ
ลูก
หน้ายูเรียแนนซี่จากปิโตนัทนะไป
น่ะ
10 ลูก
10 ลูก
30 ไร่ใส่ไป10 ลูก แล้วประมาณ25 วัน แล้วก็เอา1688ของแนนซี่มาใส่อีกตันหนึ่ง
ครับ
เนี่ยตันหนึ่งใส่หมดเลย
หน้า
ขวัญใจแนนซี่
แนนซี่ทั้งหมดเลยแปลงนี้
ตัวล้วน
เจเตอร์อย่าลืมเอาป้ายมาปักนะ
ป้ายปากได้เลยอะ
ใช่
สองฝั่งเลยนะครับ
ปีรอบนี้ทำกี่ไร่คะ
91 ไร่ครับ
นี่ติดใจรอบที่แล้วค่ะลุงบอกติดใจรอบที่แล้ว
นี่ โดนบินผ่านหัวมาแล้วนี่
โดนมาแล้ว
อ้าว เขาต้องลงตรงไหนเนี่ยนะแฮก โอ้ แม่
ของจริงค่ะเค็มๆนะคะเนี่ย
เค็มๆเลยครับ
ออกแล้วเริ่มออกเยอะไหมนะ ข้าวนี่เปิดได้ออกไว
ทีนี้สูตรเด็ดของเรา ฟองเบียร์หยิบมานี่
โอ้โห
ใช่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 
ความลับของเราแต่เรามาเปิด
ตั้งก็
โอ้โหใส่มือเลยค่ะนี่
เผยเลย นี่
ฉีดไล่เลนเลย
แช่ข้าวก็ได้
แช่ข้าวก็ได้
ถ้าอีแปลงที่หว่านก็แช่ข้าว
ผมถือให้นะ
ค่ะ
นะครับ
พอไล่เลนก็ใส่
จ้ะ
ครับ
นี่ใส่ไป3 ขวดเนี่ย
3 ขวด 30 ไร่
30 ไร่ 3 ขวดก็ขวดละ 10 ไร่อ้าว
นะครับ
ขวดละ10 ไร่ค่ะ
นะครับ
ใช่
แช่ข้าวฉีดพร้อมคุมเลนฉีดพร้อมคุมค่า
พร้อมคุ้มค่า
ใช่
ฉีดพร้อมฟาโร
ฟาโล
ใช่
นี่เลยครับ
เนี่ยตัวนี้
เกษตรกรนะครับที่ยังไม่เคยใช้นะ
บอกเลยใช้ปุ๊บติดใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ
ก็ลุงซื้อทิ้ง2 ลังอ่ะ
นะครับ
ไม่ใช่ซื้อทีละขวดอย่างเขา อ้าวเรื่องจริง
ไม่อย่าไปบัฟคนซื้อทีละขวดดิแกดิ เขาซื้อทีละขวดก็ได้ไม่เป็นไรเรา
เราอุดหนุน
เออ
อันนี้นะเวลาใช้ตอนข้าว วันหลังวันปุ๋ยก็ใช้คู่นี้เลยนะครับ
เนี่ย ฉีดยาเที่ยวแรกก็ใส่
ค่ะ
เนี่ยมันจะเร่งราก
นะครับ ครับ
เนี่ย
เร่งรากแล้วก็ข้าวโตไว
ปรับสภาพดินด้วยค่ะตัวนี้ช่วยในเรื่องการปรับ
ใช่ใช่
ใช่
สภาพดินดินเปรี้ยวดินเค็มนะคะฉีดตัวนี้ได้เลยค่ะ
นะครับ
ใช่
บางท่านไม่เคยใช้นะ
ไม่ก็ ฉีดยาเที่ยวแรกก็ใส่เลย
ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
ทักเข้าไปในเพจเลยเดี๋ยวส่งให้ฟรี
จ้าครับ นี่โอ้โหวันนี้โปรโมชั่นอีกแล้วค่ะละ
เฉพาะที่สั่งวันนี้แถมเสื้อให้ด้วย
แถมเสื้อด้วย
แถมเสื้อของเจสเตอร์
โอ้โห
เสื้อแนนซี่เสื้อตัวไหนเนี่ยเจสเตอร์มาป่ะ
เสื้อแนนซี่ค่ะ วันนี้นะคะในราคาอยู่
หรือเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
อ๋อ
ที่
หยิบมา
ธรรมดาเจ้าธรรมแถมด้วยที่ใส่นั่นเลย
ราคา
จะจริงๆเนี่ยตัวสีส้มเนี่ยนะ
แจ่มเย่
เนี่ย ถอดเลยได้ป่ะ
วันนี้นะคะ280 บาทส่งฟรีแถมเสื้อแนนซี่ด้วยค่ะดีๆนะคะนี่ สีเขียวนะคะ เสื้อไม่ธรรมดาค่ะใส่แล้วงานหนักทุกวันค่ะจริงๆเสื้อขยัน
ใช่ใช่ใช่เสื้อทำงานเสื้อทำงาน
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะช่วยปรับสภาพดินนะคะแล้วก็พืชที่ไม่กินปุ๋ยนะคะแล้วก็ได้ตั้งแต่แช่ข้าวนะคะแล้วก็ฉีดข้าวไม่เกิน50
เสื้อทำงาน
วันนะคะตัวนี้ฉีดพร้อมคุมเลนคุ้มค่าได้เลยค่ะ
ใช่นะครับ
ใช่1 ขวด10 ไร่ลุงรับประกันเลยค่ะซื้อทีละ2 ลัง
ขวดละ10 ไร่สบายสบาย
นี่
เดี๋ยวเข้าไปทักทายเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับขอตัวน้าแห้งหน่อยนะครับน้าแห้งจะไปดูโดรนต่อนะ
ครับ
นี่โอเค
เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศนะครับ
ได้
ตามมาที่โดรนเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์โดรนนิดนึงนะครับ
สวัสดีนะคะ100 คนดูค่ะ
นี่มือบินมือบินอันนี้มือแบกหรือมือบิน มือแบก
มือแบก
มือบินมือบินอยู่โน่น ขอไมค์ตัวนึงครับ
เดี๋ยวหนูฟัง
ตามมาไม่รู้จะได้ยินเสียงป่ะเพราะเสียงเครื่องดัง
เครื่อง
อ๋อโชเฟอร์ มือบิน มือบินอยู่ไหน มือบินอยู่โน่นมือบินอยู่โน่น เดี๋ยวฝากโดรนซะหน่อยนึงนะครับมีงานบินที่ไหนนึกถึง
มุ้ยครับ
นะ
มุ้ยครับ
นึกถึงน้ำมุ้ยนะครับเบอร์โทร
0805834827 ครับ
080
583
583
4827 ครับ
4827 นะครับ มีบินผาดโผน บินโฉบเฉี่ยว
ไม่มี
ไม่มี <laughs> นึกว่ามี
ไม่มี
วันนี้รับไว้กี่ไร่แล้ว
ก็วันนี้ก็ประมาณน่าจะ วาดปุ๋ยน่าจะ80 กว่าไร่ครับ
วันนี้80กว่าไร่ไร่ละเท่าไหร่นะมุ้ย
ก็60 บาทครับ
ไร่ละ60 บาทนะครับ แล้วหว่านมืออาชีพด้วยนะครับจะบอกให้บางทีเราบอกว่าเราเร่งให้โดนเนี่ยน้ำมุ้ยบอกไม่ได้มันต้องหว่านให้ทั่วใช่ไหมบางคนบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณน้ำมุ้ยมากครับผม สำหรับนะครับทีมงาน วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงวันเกี่ยวนะครับ ช่วงวันเกี่ยวนะฮะ เราจะมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็
ใช่
เจตเตอร์มาไหมวันเกี่ยวอ่ะเจตเตอร์
มาครับ
นะครับ
แน่นอน
เอ้า
เอาเสื้อมาแจกในงานเลย
ใช่
วันนี้โปรโมชั่นนะคะจ่าครับ 280 บาทส่งฟรีแถมเสื้อแนนซี่นะคะ บริษัทนินีนะคะ
ใช
1 ตัวค่ะ
่
เสื้อขยันค่ะ
อ่ะ
สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ
โอ้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะมากเลยนะครับ
แล้วเสื้อขยันต้องตานี้นี่หนู
อ๋อ เสื้อขยันจันทวัฒน์
นี่เสื้อขยันตานี้ครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนนะเพื่อนๆได้ยินเสียงชัดเจนกันอยู่นะครับผมปิดเสียงไว้นะในนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียง
โอเค ได้ยินเสียงชัดเลยค่ะพี่
โอเคยินเสียงชัดเจนฮะ เอ้า
ให้ลูกพี่ทำคอเชิ้ตแขนยาวคอ
ถึงกิจกรรมแล้วนะครับมี
กิจกรรมนะคะวันนี้
แบบเนี้ย ลุงไม่ชอบใส่คอวี
อ๋อ เจตเตอร์วันนี้มีอะไรมาแจก
ครับผม วันนี้มีเสื้อครับผมมีมาทั้งหมด
กี่ตัว
10 ตัวครับผม
10 ตัวแจก10ตัวนะครับ
แจก 10 ตัวนะครับ
อ่ะกติกา
กติกาว่ายังไงบ้างครับพี่
ให้ทายว่า น้าแห้งหว่านปุ๋ยแต่งหน้าเนี่ย สูตรอะไร
สูตรอะไร ง่ายสุดเลย
ง่ายจังเลยค่ะเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ยกระสอบ
หากระสอบให้เจอ
ใครดูไลฟ์นี่เรียบร้อยรู้เลยใช่ครับผม
ทายได้เลยทายได้เลยพิมพ์มาเลยนะครับเดี๋ยว
ถ่ายได้เลย
ข้าวสวยมากไม่มีหญ้าเลย
ใช่
ใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นยานะครับผม
นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บนะเนี่ย
เพื่อนๆมีคำถามพิมพ์ถาม
ย่านะ
ที่แนะนำไปทั้งหมดครับ
ได้นะ เดี๋ยวเราให้เวลาประมาณจากตรงนี้ประมาณสัก1 นาทีก็พอนะครับแต่ทายได้เลยนะหลังจากจบไลฟ์ก็ยังทายได้นะครับ
ได้ครับ ถ่ายได้เลยครับผม
ที่เคยใช้
ข้าวที่น้าแห้งหว่านเนี่ยกข95นะครับ
ครับ
อายุไม่เกินจริงๆอายุไม่เกิน100
ดำ
วันนะครับ หว่านด้วยปุ๋ย
ปุ๋ยแนนซี่จ้าแต่ว่าสูตรอะไร
แนนซี่ สูตรอะไร
<laughs> ครับผม
นะวันนี้เลยเนี่ยที่เพื่อนๆทายกันอยู่เนี่ยนะฮะนะครับ
ใช่ครับผม ทายกันเข้ามาเลยครับ
ทายเข้ามาได้เลยนะครับกติกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
เสื้อแนนซี่เสื้อยืด
เสื้อแนนซี่สีเขียวจ้า
สีเขียวนะไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ แล้วตัวนี้น่าจะต้องถอดตรงนี้นะ
10 รางวัลนะครับก็ เดี๋ยว
มีเพื่อนๆทายเข้ามากันแล้วครับ
มีทายเข้ามาแล้วอุ้ยพี่นัชชาโต๊ะทับทิม
บอกว่า
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
สูตร หนึ่งเขา
ใครเอายังไม่เฉลยแล้วกันแต่ใครพิมพ์เหมือนพี่นัชชาโต๊ะทับทิมเนี่ยก็ได้เสื้อไหม
ครับผม ใช่ครับผม ยังไงลองพิมพ์เข้ามาแล้วกันครับผม
<laughs>
มีคนสนใจค่ะ สามารถซื้อยังไงคะพี่ก๊อฟมีคนสนใจ
สนใจ
อ้าวอยู่จังหวัดอะไรเจตเตอร์
อยู่จังหวัดสิงห์บุรีครับผมอำเภอบางระจันนะครับผมแวะเข้ามาซื้อได้นะครับผมแล้วก็
ร้านที่ร้าน
ร้านเจริญจันทวัฒน์ครับ
โอ้โ
ใช่ครับ
ผม
ห
ตอนนี้มีผู้ทายถูก3 คนแล้วนะผมเห็นอยู่เนี่ย
โอ้พี่บัญชานะคะนี่
มีเข้ามาแล้วมีเข้ามาแล้ว
พี่
สุภาพ
3 คน
บัญชาพี่สุภาพบุรุษลูก
บุรุษ
ครับผม
ผู้ชายนะครับ พี่พานุวัฒน์นะครับ
อนุวัฒน์
ครับ
พี่จันทานะคะ
จันทาปานรงค์ครับผม
กด แอนกดอันนี้ให้หน่อยนะกดขึ้นโชว์ให้หน่อยนะ
มีคนส่งดาวให้ด้วยค่ะ50 ดวง
ว้าว
<laughs>
กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคร
โอั
บ
้
เป็นกำลังใจในการทำช่องต่อนะคะ
ส่งดาว
ขอบคุณมากครับ
นะครับ พี่อ่านชื่อหน่อยพี่วรศักดิ์นะครับ
พี่วรศักดิ์
ส่ง
ครับผม
ค่ะ
ดาวมาให้นะครับ50ดวงเลยนะครับโอ้
ขอบคุณมากจ้า
สูงสุดด้วยนะตอนนี้เป็นผู้ส่งดาวสูงสุดด้วยพี่วรศักดิ์
โอ้
ค่ะ
โหดมากเลยครับผม <chuckles>
เสื้อเหลืออีก6ตัวนะคะ
เสื้อเหลืออีก 6ตัวอ่ะใครทายต่อจากพี่จันทาปานรงค์นะครับหรือว่าพี่พานุวัฒน์นะครับ
อ่า ครับรีบทายเข้ามาเลยครับผม
พี่สุภาพบุรุษนะครับพี่บัญชานะอันนี้ได้รางวัลหมดเลยก็เฉลย
ได้หมดเลยครับผม
เดี๋ยวแต่พิมพ์ตามนี้ละกัน
พิมพ์แบบนี้เลยครับผมพิมพ์เข้ามากันได้เลย
พิมพ์แบบนี้เลยได้เสื้อแน่นอนนะครับ
โอเค สวัสดีนะคะ100คนดูค่ะ
ครับโอ้โ
100 คนแล้ว
โอ
ห
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงเวลาเรา
้
ก็เดี๋ยวต้องขอตัวแล้วนะครับเพราะว่าได้เวลาแล้วนะครับก็ยังทายต่อได้นะจบไลฟ์ก็ยังทายต่อไม่ได้ครับ
ได้ครับผม ได้ครับผมก็ยังทายเข้ามาได้เรื่อยๆครับ
แล้วก็วันที่เรา มาเกี่ยวเนี่ยเรามาเจอน้าแห้งที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทายกันแต่วันนั้นน่ะ
ครับผมเดี๋ยวเข้ามาเจอกันอีกครั้ง
เดี๋ยวผมพิเศษให้นะครับแจกเครื่องพ่นแบตเตอรี่ให้นะครับ
ว้
อ้าว
แต่ฟั
าว
มีรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่เข้ามาอีก
งเลยนะ กี่ตัว แต่ฟังอีกทีว่ากี่ตัวนะครับ
โอ้
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมงานนาดีดี.com นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากน้องเลย
ของก็จะถ่ายได้เนี่ย
ฝากน้อง
เจ้าของไหน
ทองเบียร์หน่อย
ค่ะก็ขอฝากนะคะ หนูก็มาถ่ายทำกับพี่ก๊อฟนะคะ เดี๋ยวก็จะเจอหน้าหนูบ่อยๆนะคะ
ครับผมจากบริษัทอะไร
ฝากด้วยนะคะจากบริษัทเซียนเกษตรนะคะจากครับค่ะคุณภาพครับกล่องนะคะ ฝากหน่อยค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ 280 บาทส่งฟรีแถมเสื้อนะคะ จากบริษัทนินีนะคะแนนซี่ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เจตเตอร์
ครับผมครับผมน้องเจตตู้โอ้ไม่ใช่เจตเตอร์
เจตเตอร์
เล่นซะหน่อย
ดีนะพี่แก้ช่วย
<laughs>
แหมมุกเยอะจัง
ครับผม <laughs> จากบริษัทนี่นะครับผมปุ๋ยแนนซี่นะครับยังไงก็รบกวนฝากปุ๋ยแนนซี่นะครับผมเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันของเกษตรกรแล้วก็ของร้านจันทวัฒน์นะครับแวะเข้ามาดูได้เลยแล้วก็เดี๋ยววันที่16นะครับผมอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษหรืออะไรที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ลองเข้ามาดูได้กันโอเคครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
เจ้าของแปลง
เจ้าของแปลงนะคะ เจ้าของแปลง
นายแห้งฝากไว้หน่อยนะครับ
จะฝากไงดีล่ะ
ใครที่อยากทำ แปลงข้าวพันธุ์นะครับต้องทำอะไรบ้างตัดแปลงทำอะไรไหม
อ๋อ ใช่เราต้องดูแลแปลงให้สะอาดครับ
ครับผม
ใช่ไม่ให้หญ้ามีและต้องใช้คนเก็บเดินร่องด้วย
นะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ถึงจะได้ข้าวดี
ใช่ใช่ใช่ผมทำ91ไร่ผมไม่เคยพลาดสักแปลงเดียว
ครับ ครับ
อ่า
ก็ฝากน้าแห้งไว้ด้วยนะครับใช้ปุ๋ยแนนซี่ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แนนซี่ยาเยอะที่ซื้อร้านจันทวัฒน์ทั้งหมดครับ
ครับผม
ไปทีนิดๆหน่อยๆครับครึ่งคอนแสน
เอ้า พูดเยอะมากเลยนะแห้งวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไม่มีเหล้าขาวแล้วมีเหล้าขาวไหลไปวันนี้แล้ว <laughs> เอ้า
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะครับทีมงาน naidi.com ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะเจอกัน
สวัสดีครับ
บ
ใหม่นะคะ EP หน้าจ้า
แหมตัวนี้ แจ่มแล้วว่ะ
<laughs>